สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับอันดับหนึ่งในเรื่องของการหลอกแดกของประเทศไทยของเรานะครับวันนี้ครับอยู่ในเอ่อเซิร์ฟเวอร์ staygrean Minecraft อยู่กับผม notynote นะครับผมกับไม่ใช่กิจกรรมนะวันนี้เราจะมาเล่นสนาม BedWar ของเรานะหรือ mcsg War อันใหม่ของเรานั่นเองนะฮะชื่อสนาม Two Castle นะครับแต่ว่าเนื่องจากสนามเนี่ยรองรับได้เพียง สี่สิบแปด คนนะครับเราก็เลยให้ต่อแถวเป็นสองแถวกันนะฮะแล้วอาจจะเล่นสองรอบจะได้เล่นพร้อมกันทุกคนนะครับอ่ะในระหว่างคลิปนะฮะถ้าเกิดผมตายหาออกมาก่อนนะครับด้วยความกากของผมเองเนี่ย ผมก็ เรียกได้ว่าเดี๋ยวผมก็จะพอสคลิปแล้วก็เริ่มเกมใหม่ไปนะครับอีอี <laughs> เพราะมีท่าว่าจะตายเร็วนะครับสนามนี้ครับไม่มีอะไรมากฮะสนามนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสนามที่ ซื้อของไม่ได้ไม่มีของกินให้และ เอ่อสนามใกล้กันมากนะครับฉะนั้นต้องฆ่ากันเดียวตบกันอย่างเดียวครับตายแล้วตายเลยนะฮะถ้าโดนทุบเตียงออกนะครับ แนะนำนะฮะใครที่ได้เข้าไปนะครับก็ควรจะกันเตียงของตัวเองไว้ดีๆนะครับอีอีอ่ะแต่สนามนี้เป็นสนามที่แฟร์มากนะเพราะว่าทุกคนไม่มีของเหมือนกันทั้งหมดนะครับเป็นอะไรที่สุดสุดติ่งกระดิ่งแมวมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปนะฮะวันนี้ผมจะไปเล่นกับเคียวยะคุงนั่นเองนะครับเคียวยะคุงอยู่ไหม
ไออยู่ครับ
อ่าโอเคนะฮะแล้วก็มีโอเคซิตี้กับซีล็อกช่วย กำกับอยู่ข้างนอกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับอีอี เนี่ยต้องไปยังไงนะเดี๋ยวทุกคนที่นี่นะครับจะได้รับดอกไม้นะครับจากโอเคซิตี้นะฮะแล้วก็กดนะครับผม อ่า
เอาดอกไม้มาอันหนึ่ง
อ่ะไหนเคียวยะอยู่ไหน เอาไปอันอ่ะนี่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 
มาจากโอเคก็ได้
ผมให้โอเคซิตี้ไว้ร้อยกว่าอันอะสองรอบแล้วน่าพออยู่แล้วนะครับอ่ะแล้วกดมาครับก็จะวาร์ปมาที่นี่นะฮะเสียดอกไม้นะครับ โอเค เราเข้าก่อนเลยนะเคียวยะ
ครับผม
โอเคแจกแจกเลยครับแจกเลยฮะให้เข้ามาเลยฮะ
โอเคครับ
เออไม่เป็นไรเราชิวๆนะครับเรายังไม่รีบเข้าเพราะเดี๋ยวมันจะนับเวลาเอ๊ะแต่จริงๆเราเข้าไปก่อนก็ได้นะเพราะว่ามันต้องรอครบกี่คนนี่แหละถึงจะนับเวลาถอยหลังนะครับ โอเคแจกทีหลายๆคนเลยนะให้เข้ามาพร้อมๆกันนะครับเฮ้ยผมอยู่สีแดงเว้ย
หน้า สีเขียว
อ่าตายแน่ Not it God เราตบเคียวยะตายนะอ่าเอาให้ตายเร็วนะโอเคนะ tag team ไฮไฟนะครับ easy แน่ฮะใครใครอยู่ข้างนอกอย่าเพิ่งกดเข้ามานะรอก่อนนะครับเดี๋ยวมันนับถอยหลังนะเพราะว่าเอ่อ ไอ เกมนี้นะครับมันหกคนขึ้นไปก็เล่นได้แล้วนะฮะทีมเราสามคนนะครับถือว่าเป็นเกมที่ต้องการคนน้อยนะปกติต้องแปดคนใช่ไหมแต่นี่หกคนเองนะครับมีแค่สองทีมนะครับถ้าเกิด BedWar อันอื่นของเซิร์ฟเราเนี่ยปกติจะมีสีเขียวสีแดงสีม่วงแล้วก็สีฟ้าใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เราจะมีแค่สีเขียวกับสีแดงนะครับ ตบกัน easy easy นะครับผม อ่าทีมละยี่สิบสี่คนนะก็บอกอย่าเพิ่งกดเข้ามาไง เดี๋ยวมันก็เริ่มหรอกนะ
เอาเลยครับเวลานับถอยหลังแล้ว
นับถอยหลังสามสิบวิแล้วกดออกไปก่อนคนหนึ่ง เออแย่มากไม่เป็นไรผมออกไปเองก็ได้เดี๋ยวผมออกไปรอดูข้างนอกก่อนอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนมาครับกดป้ายเลยเออกดป้ายมาเลยครับ เรารอเลยฮะ จึ๊บ เดี๋ยวพอครบครบเยอะๆแล้วค่อยเข้าไอ้นี่ฮะค่อยสบายไปนะฮะ เพราะข้างนอกน่าจะไอ้นี่กันอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผม ที พี ไปดูหน่อยดิน่าจะกำลังแจก แจกดอกไม้กันอยู่นะฮะ โอ้ผมชื่นใจให้เห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจเนี่ยเซิร์ฟเราเป็นเซิร์ฟที่แบบโคตรมีระเบียบนะครับ เจ๋งอะ บอกให้บอกให้ต่อแถวปุ๊บทุกคนรู้เลยต้องทำยังไงนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ แจ่มแมวมากครับอันนี้ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมเรื่องของ wristband นะครับตอนนี้เราก็ขายได้ประมาณเอ่อสี่สิบเก้าอันแล้วมั้งผมจำไม่ได้นะสี่สิบแปดหรือสี่สิบเก้านะครับ ก็ใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้วใกล้หมดเวลาแล้วนะครับวันที่สิบห้านี้เราก็จะทำการ จัดทำ wristband นะครับปิดปิดปิดรับสั่งนะครับแล้วจัดทำ wristband ขึ้นมานะครับแล้วก็คำนวณนะครับเมื่อเมื่อเราจัดส่ง wristband ทั้งหมดแล้วนะครับเราก็จะคำนวณรายรับรายจ่ายทั้งหมดนะครับผมและเอาราย กำไรที่ได้ทั้งหมดเนี่ยไปบริจาคให้มูลนิธิเด็กกำพร้านะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าที่กลุ่มของ Facebook staygrean Minecraft ได้นะครับผมเพื่อที่จะไปร่วมทำบุญกันนะครับผมอ่ะนะตอนนี้ยังไงเข้าไปกี่คนแล้วสี่คนอยู่ใช่ไหม มากี่คนแล้วเนี่ย
ครับสี่คนเอง
เออมาถึงสี่สิบคนยังในต่อแถวนี้จะได้นับง่ายๆนะครับ ไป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  อ่าตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราพอยกันแป๊บนึงแล้วกันรอจนกว่าคนจะเข้ามาครบสี่สิบคนนะครับสักครู่หนึ่งจ้ะอีอี โอเคครับตอนนี้คนก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดเข้าก่อนนะฮะตามกันมานะครับอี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 เอ้ากูมาอยู่ฝั่งเขียวเอออยู่ฝั่งเอ้าเขียวหรือแดงวะอ๋อแดงแดงแดงยังอยู่แดงอยู่นะฮะเออตบเขียวยาวเว้ย เออชิวๆนะครับ สามสิบกว่าคนนะฮะตอนนี้ ไม่เป็นไรนะชิวๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไง อืม
เราจะฆ่า notynote ไปด้วยกัน
เล่นกูคนแรก อะไรวะไม่ผมคนถ่ายนะ อย่ามาทำอย่างนี้นะครับเสียใจมากเลยนะครับ
คนฆ่าต้องฆ่า
มันได้สามสิบห้าคนครับไม่เป็นไรครับรอรอบหน้านะแจกบัตรรอรอบหน้าได้เลยออก นะครับแจกสักสามสิบคนนะครับรอบหน้า เราอาจจะเล่นสักสามรอบนะ กำลังดีนะครับผมอ่าผมอยู่ทีมนี้นะฮะตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับเฮ้ยมึงกันบ้านดีๆนะ กันดีๆนะอย่าให้มันหลุดเข้ามานะตรงนี้มีทางเข้านะมายืนมายืนสแปมต่อยตรงนี้คนหนึ่งดิ อ่า เอาละเราจะวิ่งไปครับเดี๋ยวผมเป็นฝ่ายบุกเองนะฮะตบเลยนะฮะ ตบแน่นอนนะครับพยายามอย่าเพิ่งไปฆ่ามันเว้ยฆ่ามันมันก็กลับไปที่บ้านของมันเองเว้ย เราเนียนๆเนียนๆหาคนเนียนไปคนเดียวพอนะครับ ตบตบตัวนี้ก่อนตบพานุนันก่อน
เฮ้ยอย่าออกอย่าออกไปหมดดิกันกันบ้านด้วยกันบ้าน
เฮ้ยมันออกมาหมดแล้วเว้ยพวกเราวิ่งเข้าไปเลย เออ อะไรอะไรอะไรเราอะไรล่ะอะไรล่ะเออ มามามาอ้าวชิบหายตายห่า เดี๋ยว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  กันกันดีๆนะกันดีๆนะ
เฮ้ยมันบุกเข้ามาแล้ว
เอาเลยเอาเอาเอาให้แตกครับเอาให้แตก เฮ้ยคนเราเยอะกว่า return มาแล้ว ลุมลุมไปลุมไป
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วเร็ว
เรียบร้อยเอ้ยฆ่าฆ่าเลยฆ่า return เลยนั่นแหละไม่เกิดแล้ว
โอ้ยบอกให้กันดีๆไม่กันกันเลย
easy เขียวยะอยู่ไหนเขียวยะอยู่ไหนจ๊ะ
ปาพวกเรายังไงก็ไม่เกิดแล้วบุกเลยดีกว่า
เฮ้ยมันบุกว่ะอาชนะอาชนะเข้ามาแล้ว ตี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  ฆ่าฆ่าฆ่าเฮ้ยเฮ้ยมันเข้าไปว่ะ เดี๋ยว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 เฮ้ยกันกันนะเขาเขาเข้ามาบุกเขาเข้ามาบุกอยู่แล้วกันไว้เลยกันไว้เลยเออ ใจเย็นอย่าอย่าตีจากฝั่งข้างนอกนะครับเพราะตีจากฝั่งข้างนอกเดี๋ยวไอ้นี่มาเดี๋ยวมันวิ่งเข้าไอ้กระเด็นเข้ามานะครับ เออ เดี๋ยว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  นะกันไว้นะกันไว้นะอย่าให้แตกนะฝั่งนู้นเหลือสิบสอง easy win นะฮะ easy game easy win นะครับอีอี อ๋อมาแล้ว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  มาได้ได้ได้ต่อยมาล่ะต่อยมาล่ะโดเรมอนพานุนันเนี่ยเอ้ยกัดกัดยังไงกัดไปไหนกัด ขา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 ให้ได้ขาให้ได้ เฮ้ยมีแลกมีแลก มันเล้าเกินโอ้ตายตายตายไม่เป็นไรตายกลับมาเกิด กันไว้กันไว้เมื่อกี้มันหลุดมาได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ใจเย็นใจเย็นกันไว้กันไว้นี่ไงพานุนันมาแล้ว ทุบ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 นี่ตายตายเมื่อกี้มาอีกคนนึงป่าวะ กูเห็นแวบๆเหลือหกคนแล้วเหลือหกคนแล้ว เหลือหกคนแล้ว เฝ้านี้ไว้เฝ้านี้ไว้หกคนเฝ้านี้ไว้นะครับ ล่าล่าล่าเลยเหลือสี่เหลือสี่มัดตายตายมัดตายตายตายมัดตายแน่นอนตายแน่นอน ตายแน่นอนนี่เกอเหลือสองเหลือคนเดียวอยู่ไหนเขียวยะอยู่ยังเขียวยะไปยัง
ตายไปแล้ว
<laughs> เหลือใครวะ ล่าเลยครับล่าเลยครับพี่น้องครับ เหลือคนเดียวครับ easy life มากเลยครับอ๋อ easy win มากฮะ ไหนอยู่ไหน อยู่ในกังหันบ้าบ้านกังหันน่ะ หาหาหา ชึบชึบ หรือว่าอยู่ที่บ้านเขา อยู่ที่บ้านเขาเปล่าวะ ต้องไปดูฮะ จุดนี้ เรียกได้ว่า easy มากนะฮะ <laughs> นี่ไงปราสาทมันห่างกันแค่นี้เองครับ เดินตบกันอย่างเดียวฮะอย่างเรื้อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ในห้องสมุดเปล่าห้องสมุดนี้เปล่าบูสกิน เห็นป่ะเห็นในห้องสมุดไหม ชึบ ดูที่กังหันดูที่ห้องสมุดไว้ดีๆนะฮะ ตรงนี้ไม่มีเลียมันมีซอกอยู่นะ ไม่น่ามีนะ ใครวะเหลือใครวะคนสุดท้ายเนี่ย ไล่เจอ เออ ห้องมันเหรอใช่เหรอ อยู่ที่ห้องเหรอ ไม่น่าใช่เอะ เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวนะทำไมฝั่งแดงฝั่งเดียวที่มีทางเข้าตรงนั้นไอ้ออกมึงลำเอียงปะเนี่ย
<laughs> เหมือนกันนะสองฝั่ง
ไม่เหมือน ไอ้นี่มันไม่มีทางเข้า ทำไม ทำไม ออกแม่งลำเอียง แย่มาก เนี่ย ไม่เป็นไรถือว่าอยู่สีเขียวได้เปรียบเหรอ ไม่ดิ เอ้ยแต่ว่าขนาดสีเขียวแม่งเข้ายากนะเรายังสบายเลย เออแสดงว่าเกมนี้เราแม่งสีแดงแม่งเก่งมาก นะฮะ หาหาสีเขียวอยู่ไหน สีเขียวอยู่ไหน อุ้ยผมแม่งหิววิ่งไม่ได้ว่ะ เออ ฮะสีเขียวไปตีที่บ้านเหรอ จริงเหรอ เจอเปล่าเจอสีเขียวเปล่า เออ อยู่ไหนวะ สีเขียวสีเขียว หาก่อนนะครับ เฮ้ยอยู่ไหน อยู่ไหนออกมาเร็ว ออกมาเร็วลูกกุ๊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 ก อยู่ไหนวะ ไม่เจอเหรอ ไม่เจอเหรอไม่เห็นเหรอ ในบ้านมันไม่มีนะผมดูทั่วแล้ว เอ้ยหรือว่ายังยังไม่ได้ดูในห้องในห้องห้องหินมันมีปะ ไปดูยัง อยู่ไหนวะ อะไรแมกนัม แมกนัมอะไร อ้าว เกิดอะไรขึ้นแมกนัมโดนตีเหรอ แม่หมดสองตัว สองตัวอะไรวะ มด แม่มด <laughs> มันเป็นด่านนี้ด่านนี้มันก็อย่างนี้แหละครับ ช่วยไม่ได้ นะฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อน ฆ่าตัวตายก่อน เอาเอาให้วิ่งเร็วเหมือนเดิม อยู่ไหนใครสีเขียวมอบตัวให้ดีๆ ใครสีเขียววะ รู้ป่ะใครสีเขียว บ้านกังหันเหรอชัวร์ป่ะ จริงป่ะตรงไหนอ่ะ ไม่มีอ่ะที่ผมไปดูผมไปดูบ้านกังหันฝั่งแดง ไอ้ฝั่งเขียวไม่มีเลย ฝั่งแดงมีป่ะ วิ่งหาวิ่งหา ไม่มีเหรอ เดี๋ยวนะ เอ้าอยู่ไหนอะ ออกเกมหนีเลย <laughs> โอ้ชนะครับผมสามวิอ่ะใครเล่นแล้วรบกวนสปาวกลับด้วยนะครับนะให้คนให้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 คนที่ยังไม่เล่นเล่นเด้อ เดี๋ยวก่อนแหลกแหลกแหลก รอโหลดสักครู่ ใครเล่นแล้วรบกวนสปอนกลับนะ โอเคกลับมาแล้ว เล่นแมปอื่นก็ได้นะครับ โอเคเคียวยะเข้าเลย ชึบ แหลกมากนะฮะคนเยอะจัด แป๊บหนึ่งนะครับ
รอบนี้อยู่สีแดง
รอบนี้อยู่สีเดียวกับเคียวยะ เออไม่เป็นไรนะฮะ ชึบชึบรอบนี้เต็มป่ะสี่แปดคนป่ะออก
ก็ไม่เหลือใครแล้วพี่โน้ตตรงนี้
เอาไม่เหลือแล้วเหรอ โอเคโอเค งั้นรอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วครับ ยี่สิบกว่าคน ไม่เป็นไรชิวๆยี่สิบสี่คนฝั่งละสิบสองพอดีนะครับ อีอี ไป สีแดงเหรอเคียวยะเคียวยะ เคียวยะไปบุกเลยก็ได้เดี๋ยวผมกันให้ เออ ออกอุดให้แล้วเหรอตรงนี้โอเคดีดีดี ชึบ เคียวยะบุกเลยเดี๋ยวกันให้ ขอขอเลยขอขอแบบ บุกทีเดียวได้เลยได้ป่ะ
ไอ้นั่นจะเทปเกินไป
นี่เราสิบสามคนเขาสิบสองคนเราก็โกงตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นแล้ว เออ มากันมากันอยู่กับผมเออ ระวังระวังระวังอย่าไปกันอย่างนั้น ไปดูคนหนึ่ง Slayer Slayer ฟูไปดูคนหนึ่งดิถ้าเกิดมันมาพิมพ์ห้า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 นะ เออไม่เอาห้าดีกว่าเอาสี่ สี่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  มาให้พิมพ์สี่สี่ นะครับ ไปดูข้างหน้าบ้านเลย มิโน่มิโน่ไปดูตรงบันได มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาแล้วมาแล้วมาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว เออ เตรียมตัวครับเตรียมตัวครับทุกคน อยู่อย่างนี้แหละใจเย็นใจเย็นเขียวยาบุกเป็นไงบ้าง ฮะ
เข้าไปจะถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอทุบยัง
ยัง
มิโนมาเยอะป่ะ ข่าข่าข่าเอิญ
อ๋อทุบไม่ทัน พวกมันเยอะ
แคตติ้งอ่าโอเคเรียบร้อย ครับ โอเค เขียวยะกันนะเดี๋ยวผมไปเป็นฝ่ายบุกเอง รอบนี้ ให้คนมาดูด้วยนะ โอเคเลยนะฮะเราจะเนียนบุกนะฮะบุกแบบชั้นเชิง อืม
ดูพอเราจะโดนไปมันไปหมดเลย
เฮ้ยอยู่กันด้วยอยู่กันด้วย กลับไปอยู่กันกันด้วยเอ็กคูลัสไปอยู่กันมิโน่ไปอยู่กัน เร็ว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 เต็มเลย เฮ้ยมันมีอ้อมไปนะมีวิ่งอ้อมไปนะเอิร์นแคตติ้งมันวิ่งอ้อมไปนะระวังนะ
มาแล้วมันมาแล้วเร็ว ไม่รู้ดักตบละ
เดี๋ยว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  ช่วยกันลุมก่อนช่วยกันลุมมาชนะเยอะเยอะเยอะมันเยอะอยู่ เฮ้ยมัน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 มาอู้อุดอยู่ข้างหน้าข้างในที่วิ่งเข้าไปแล้วอ่ะ ตีเลยเข้าไปตีเลยมันอยู่ข้างหน้าหมดเลย เอ้า ของใครวะ ของมันเว้ยเฮ้ยเฮ้ยตบเลยฆ่าฆ่า เฮ้ยกูนึกว่าของเราครับโอ้โหเมื่อกี้ เกือบ เกือบช็อก ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าวราวุธอะ ไก่มาก อ๋อ easy easy win easy life แล้วนะครับ เออ
ขาเอ้ยจอนจอนมันจะขา
ยังไงยังไงไปฆ่าล้างล้างบาง ล้างบางให้หมด เออ easy ชึบ อาเชน่าอาเชน่ามันจะตายแล้วมันยังไม่ได้รีเลือดเลย ฆ่าได้เลยฆ่าได้เลย ดีดักเกอร์ดีดักเกอร์ โอ้เยอะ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  อย่าไปกลัวถ้าอยู่หน้าบ้านมันเวลาเราตายเราก็กลับบ้านเรา
เก็บมันช้อยไปแล้วแล้วดัก
ดักดักไว้ข้างล่างข้างข้างหลังกันไว้ดีๆพอ เออเขียวมีออกเกมอ่ะอ๋อตายว่ะ save save อ๋อตายด้วยน้ำมือ notynote เอาเป็นไงล่ะเทพ ฆ่าฆ่าฆ่าครับฟิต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  ฟิตฟิตมันจะตายแล้วมันวิ่งหนีว่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพวกนี้จะตายอยู่แล้ว
ไอ้ทนละมันเข้ามาแล้ว
เอาเอาเอา ไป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  ฟิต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 
เดี๋ยวทนละ
ตี โดนฆ่าครับ ดีดักเกอร์สวัสดี นี่ไงเรียบร้อย ขาดสามคนอยู่ไหน ห้องนี้ไม่มีห้องห้องไอ้นี่มันไม่มีครับห้อง glowstone มันไม่มีนะฮะ เอ่ออยู่ไหนวะ เดี๋ยวตายกลับไปก่อน เฮ้ยของเรายังไม่แตกใช่ไหม ปึ๊บ ยูสนากรดูไว้นะ ล่าครับสองคนสุดท้าย ล่าล่าล่า ชึบ อยู่ไหนวะ แต่สีเขียวฐานสีเขียวซ้ายมือเหรอ บีม ได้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  จัดไป ฐานสีเขียวนี่คืออยู่ในฐานหรืออยู่นอกฐาน ข้างในฐานนะ ตายใช่ตัวที่ตายป่ะ ไม่ใช่ใช่ป่ะ อ๋อตัวนั้นตายแล้วนี่ อ่ะตัวสุดท้ายครับหาครับ บางกันหันมีใครไปดูยัง มียัง
กำลังเดินไป
เออ หาเลย กังหันเหรอกังหันไหน กังหันเรากังหันเขา
จากนั้นเราไม่มีนะ
นี่ไงกำลังตบอยู่เลยกำลังตบอยู่เลยนี่โอ้โหเทพ
ของอาหารเขา
เทพมากเลยครับโอเคก็เป็นการรีวิวด่านสั้นๆนะครับถ้าเกิดใครอยากมาเฮฮาปาร์ตี้กันนะฮะก็ลองเชิญมาเล่นกันดูนะครับในเซิร์ฟ staygrean Minecraft นั่นเองนะครับที่เซิร์ฟ staygrean หนึ่งจุดแปด นะจ๊ะแล้ววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับมาเซลฟี่กันดีกว่ามาพวกเรานะฮะอ่ะแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับอีอีบาย